วันนี้ซอแจ้งนะคะ ตอนแอดมินถาม ทางผู้จัดให้แล้วนะคะ ซอแจ้งค่ะ วันนี้งานซอแจ้งนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะสำหรับใครที่อยู่ใกล้นะคะ มาได้เลยนะคะ พื้นที่ยังว่างอยู่นะคะ ข้างๆหน้าเวทีนะคะลำโพงซ้ายลำโพงขวายังว่างอยู่นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กนกวันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดอกพี่ดองนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงต้าวหยองมาก เจอกันเราเจอโคราชค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นงนุชค่ะ เล่นอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะ วัดชัยจุมพลค่ะสำหรับใครที่อยู่ใกล้นะคะมาเลยนะคะ อ่าชื่อไงอ่าดูตารางงานหน้าเพจได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่สรินค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุไรวันนะคะ สวัสดีแม่จำเนียนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เครือวันค่ะ ต้าวหยองน่ารักมากขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ใช่ค่ะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เพลงใหม่นะคะ สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ปลอดฝนขอบคุณค่ะแม่หอมไกล ไลฟ์สดตลอดไหมแอดมินขออนุญาตไลฟ์ช่วงแรกนะคะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์ตลอดเนื่องจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ค่อยเสถียรนะคะ ถ้าคนเข้ามาเยอะแล้วนะคะแอดมินอาจจะไลฟ์สดไม่ได้ ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดทั้งคืนนะคะ แม่หนูต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะมีไลฟ์สดชมฟรีนะคะ คุณแม่แม่ รอติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งหน้าเพจให้อีกทีนะคะ รอ confirm งานนะคะ แต่มีแน่ๆค่ะเดือนนี้นะคะ รอติดตามชมเลยนะคะไลฟ์สดฟรีค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาแจ้งนะคะ ว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ดูที่บ้านติดต่อสนุกมากเลยขอบคุณค่ะ พี่ท็อปนรากรน่าจะ พักผ่อนนะคะ อยู่หลังเวทีค่ะ อยู่เต็นท์นะคะ เข้ากทมวันไหนคะ อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ ต้องไปดูที่ตารางงานนะคะ ว่าจะมีทางกทมหรือไม่นะคะ สวัสดีแม่รัชนีค่ะ จากบ้านอ่าจากบ้านน้องเต้านะคะ สวัสดีค่ะ แดนเซอร์เก่งทุกคนขอบคุณพี่สุอ่าแม่สุจินนะคะ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดวันไหนคะ อ่าเดือนนี้ น่าจะยังน่าจะหมดกลุ่มปิดแล้วค่ะ จะมีไลฟ์สดชมฟรีอยู่นะคะ เดือนนี้ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแอดมาแจ้งหน้าเพจนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าหากแอดมินพูดผิดประการใดนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นักดนตรีขอบคุณค่ะ เอฟ ซี แดนไกลค่ะแดน อ่า อะไรคะ <laughs> แอดมินแดนขาวจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ตอนนี้พี่ๆแม่ๆเริ่มทยอยมาแล้วนะคะจับจองหน้าเวทีนะคะ สำหรับเข้ามาแล้วก็มาเล่นที่บูธนะคะ เอ็ม ร้อยนะคะ ร่วมสนุกกับบูธ เอ็ม ร้อยกับอิงออนได้เลยนะคะ มีของแจกนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ สามก้อนร้อยค่ะ สำหรับสบู่อิงออนนะคะ และ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะคะ มีเกมให้เล่นนะคะ สามารถลุ้นรับรางวัลของขวัญ สามารถรับของพรีเมียมได้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถลุ้นเสื้อนะคะ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะคะ พร้อมกับลายเซ็นศิลปินหลากหลายเลยค่ะ ไฟสวยมากขอบคุณค่ะ อ๋อ แดนหมีขาวรัสเซียค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อกี้ ขออภัยด้วยนะคะที่แอดมินพูดผิดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ไลฟ์สดนะคะ มาให้ชมค่ะ ยินดีค่ะ ฝากฝากตัวด้วยนะคะ ศาสตร์ยังว่างค่ะ มาเลยนะคะ พื้นที่หน้ามิกยังว่างอยู่นะคะ ลำโพงซ้ายลำโพงขวายังว่างอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ รีบมาจับจองกันได้เลยนะคะ หน้ามิกข้างมิกหลังมิกยังมีพื้นที่ว่างนะคะ ซอดแจ้งค่ะ วันนี้ซอดแจ้งนะคะ มาเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ของเราค่ะ ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ ข้างมิกหลังมิกนะคะ รีบมาจับจองกันได้เลยนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ มีเสื้อขายนะคะ สำหรับใครที่สนใจเสื้อระเบียบวาทศิลป์นะคะ สามารถมาติดต่ออยู่ที่หน้ามิกได้เลยนะคะ มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้งานบัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะทุกคน สามารถมา ชมนะคะ มาดูบรรยากาศของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ของเราได้นะคะ มาให้กำลังใจทีมแดนเซอร์พระเอกนางเอกนะคะ สวัสดีค่ะพี่ศิรินวัฒน์ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ดวงใจค่ะ สวัสดีค่ะพี่วัดค่ะ สำหรับที่เข้ามาแล้วนะคะ อาหาอะไรทานด้วยนะคะ มีร้านค้าอยู่ข้างหน้านะคะ มีของกินมากมายเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทานข้าวนะคะ หน้างานมีอาหารให้เลือกกินมากมายเลยนะคะพี่พี่แม่แม่ พื้นที่ยังว่างนะคะ รีบเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ อันนี้ทีมแดนนะคะ บล็อกจุดนะคะ รออุบลพรุ่งนี้ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณนกเอี้ยงค่ะ แม่บุญรวมเจอกันนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ขอบคุณพี่สุพี่สุจินนะคะ นัก support ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ หากอินเทอร์เน็ตช้า แอดมินขออภัยด้วยนะคะ เครื่องเสียงดังดีค่ะ มาฟังได้เลยนะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตอ่า แอดมินไหวนะคะ ก็จะไลฟ์ให้ดูนะคะ ถ้าแอดมิน ถ้าเน็ตของแอดมินนะคะ ไปไม่ไหวแอดมินขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ มาเลยนะคะ หน้าบัตรหน้างานหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ พื้นที่ยังว่างเยอะอยู่นะคะ รีบมาจับจองนะคะ ลำโพงซ้ายลำโพงขวายังว่างอยู่นะคะ สวัสดีค่ะแม่บุญศรีค่ะ สวัสดีค่ะแม่เมตตาค่ะ สวัสดีแม่ประยูนค่ะ ถ้าเสียงดีขึ้นค่ะ อาจจะมีน้องเจมส์นะคะ ช่วยพี่เจมส์น้องเจนมาค่ะช่วยนะคะ ร้องประกบคู่เช่นเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับน้องๆนะคะ เรียนอยู่บ้านปอแดงสนุกมากครับ ขอบคุณค่ะ พี่สิริวัฒน์นะคะ ขอบคุณแม่บุญกองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่จีวิตพลานะคะ แม่จีวิภาค่ะ สัญญาณชัดมากขอบคุณค่ะ พี่นพพรนะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตหลุดไปนะคะ แอดมินขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ แอดมินเดินไปหลังเวทียากนะคะ แอดมินต้องข้ามรั้วแดงไปเลย <laughs> ตอนนี้น้องๆนะคะซ้อม blocking กันอยู่ อยากไปฟังระบบเอกซาววันไหนอยู่ใกล้นะคะ รีบมารับชมเลยนะคะ เอฟ ซี Dancer วิวัฒศิลป์ขอบคุณค่ะ ธันวาเจอกันค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
Check, check.
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมานะคะ พื้นที่ยังว่างนะคะ ใครอยู่ใกล้รีบมาเลยนะคะ เดี๋ยวพื้นที่จะเต็มก่อนนะคะ พื้นที่มีจำกัดนะคะทุกคน มารีบมาม่วนมาจอยกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่คิตตี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูเอกกับทีมแดนเซอร์นะคะ เพื่อโชว์ใหม่ๆนะคะเซอร์ไพรส์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ บัวใหญ่ชัดมากขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่ติงลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สุนันทาค่ะ อะไรนะคะ หาอะไรทานหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ รอคณะหมอรำของเรานะคะ เนื่องจากทีมแดนเซอร์นะคะ ยังมีโชว์ใหม่ๆนะคะ จึงใช้เวลาตรงนี้นะคะ บอกจุดนะคะ งานฟรีไหมคะ วันนี้งานปิดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะบัตร อืม รอนะคะ เดือนนี้นะคะ มีไลฟ์สดชมฟรีอยู่นะคะ แม่ๆเตรียมตัวดูผ่านไลฟ์สดตรงนั้นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องล่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่นุชรีนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ แม่สาครนะคะ กุมภาพันธ์อีกเช้าค่ะ เจอกันนะคะ พื้นที่ยังว่างอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ช่วงนี้ใครมาแล้วนะคะ หาอะไรทานนะคะ หน้างานได้เลยนะคะ สามารถเข้ามา นำเข้ามารับประทานข้างในได้นะคะ รอหมอคณะหมอรำของเรานะคะ
เรียกไป เรียกเลยค่ะ